วิดีโอนี้นะครับจะมาอธิบายวิธีการเติม e-wallet นะครับแล้วก็โอนเงินเพื่อสั่งซื้อ e-wallet นะครับอันดับแรกเราล็อกอินเข้ามาในระบบสมาชิกนะครับ ให้เราไปเลือก เมนูตรงนี้ครับ ขีดสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปเลย แล้วให้เราสังเกตตรงนี้ครับ ฝากเงินสดเข้า e-wallet นะครับเราก็เลือก คลิกไปเลยครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาเจอข้อมูลนะครับที่เป็นข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ โอเคเราก็ใส่เบอร์ติดต่อของเราไปนะครับถ้าเบอร์ไม่ตรงนะครับแล้วเราต้องการเติมเงินเท่าไหร่ครับเราก็กรอกจำนวนเงินเข้าไป ยกตัวอย่าง 5,000 ใช่ไหมครับ พอเรากรอกจำนวนเงินเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็กด นี่เลยครับฝากเงินสดเข้า e-wallet นะครับ หลังจากนั้นนะครับระบบก็จะให้เรานะครับโอนมาที่บัญชีนี้เลยนะครับเราก็ติ๊กลงไป1ครั้งก่อนแล้วเราก็ไปเปิดแอปธนาคารที่เราใช้อยู่นะครับแล้วก็โอนเงินให้เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เราโอนเงินนะครับโทรศัพท์ของเราก็จะบันทึกสลิปนะครับในการโอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับ เราก็มายืนยันนะครับกดไปยืนยันการชำระเงินเลยครับ หลังจากที่เรากดเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรากรอกชื่อธนาคารที่เราโอนนิดนึงนะครับ ยกตัวอย่าง KBank นะครับ เลขที่บัญชีนะครับที่เราโอน โอเคเสร็จแล้วก็วันครับ วันที่เราโอน เวลาที่โอนนะครับในสลิปก็จะมีระบุเวลาอยู่ครับเราก็ระบุเวลาลงไปเลยครับว่าเวลาเท่าไหร่ แล้วเราก็กดตรงนี้ครับเลือกไฟล์นะครับ หลังจากที่เราเลือกไฟล์นะครับเขาก็จะให้เราเลือกใน คลังรูปภาพในมือถือของเรานะครับผมยกตัวอย่างนะ เลือกสลิปนี้แล้วกันนะครับ หลังจากที่เราอัปโหลดไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราก็เช็คความถูกต้องว่าสลิปถูกต้องหรือเปล่านะครับแล้วเราก็กดยืนยันการชำระเงินเลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับระบบก็จะแจ้งว่าเราทำรายการสมบูรณ์แล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็กดโอเคได้เลยครับ แล้วก็รอเจ้าหน้าที่นะครับ ดำเนินการเติม e-wallet ให้สักครู่เดียวนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จบลงแล้วนะครับสวัสดีครับ